วันนี้หมอกนะครับ เต็มเขาเลยหมอกนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูบรรยากาศที่บ้านสวนนะครับ ตอนเช้าเลยว่า นี่ก็หมอก อันนี้เขาด้านหลังนะครับ เช้านี่บรรยากาศดีครับ หมอกแล้วก็มีเสียงพระสวดนะครับ อันนี้คือบ้านเนี่ยที่อยู่นี่ฮะนี่บ้านสวน ข้างในก็มีครบทุกอย่างเลย มีห้องนอนติดแอร์ 3 ห้อง 2 ห้องนอนนะครับ ก็จะให้ดูหมอกนี่นะครับ นี่ครับคือหมอก นี่ครับหมอกเยอะเลย